ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nini T GameR นะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการเล่นฟอร์เรนเจอกับเอเลนดอร์แล้วก็ฮายาเตะนะ เกมนี้เอเลนดอร์กับฮายาเตะเนี่ยเป็นตัวที่หลายๆคนเนี่ยชอบเอามาแก้ฟอร์เรนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมนี้กันว่าผมเนี่ยจะมีวิธีเดินเกมยังไงนะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูคลิปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่างแรกเนี่ยสำหรับ rune item พลังแฝงนะ ผมจะใช้อยู่ สอง เซตนะครับ ก็คือเซตสีฟ้ากับเซตสีแดงนะครับ เซตสีฟ้าเนี่ยข้อดีก็คือมันจะยืนเลนดีนะ แต่ข้อเสียมันจะเบ้านะครับ เซตสีแดงเนี่ยมันจะแรง แต่ข้อเสียก็คือมันจะยืนเลนค่อนข้างยากนะ เพราะว่ามันไม่มี recovery นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมกันนะครับสำหรับ ฟอร์เรน patch นี้เนี่ยเป็น patch ที่เล่นยากมากนะ เพราะว่าจะโดนปั๊ม offlane นะครับ offlane เนี่ยถ้าเราไม่มี roam เปิด map ให้เราเนี่ยเราจะไม่ห้าวนะ ยกเว้นเราจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยโผล่เลนทั้งหมดแล้วนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเห็นว่าเอเลนดอร์เนี่ยเริ่มมาปั๊มเลนเราเลยนะ สำหรับเกมนี้เนี่ยตัวที่น่ากลัวก็จะเป็นเอเลนดอร์แล้วก็ฮายาเตะนะ ยีน่าเนี่ยตัวเราชนะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปโดนดักหรือว่าพลาดต้นเกมนะ อ่าตอนนี้เราเคลียร์ creep หมดแล้วก็ไปแย่งปูกันเลย จังหวะนี้เนี่ยโดนตอดเยอะไปหน่อยนะผม อ่าตอนนี้เสียปูไปนะครับ เราก็ต้องแย่งมังกรคืนนะ อ่ะแต่ไม่ใช่มังกรนะ เป็นตัวนิ่มนะครับ ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ นั่นแหละเราก็ต้องแย่งให้ได้นะ เมื่อกี้ถือว่าโชคดีนะ เราปาดอกแล้วก็เป็นจังหวะที่ตัวนิ่มตายเลย ถือว่า trade กันไปนะครับ ระหว่างปูกับตัวนิ่ม ตอนนี้ก็รับเลนปกตินะ ไม่มีอะไรนะครับ ว่างๆก็มาเคลียร์ creep ป่านะ creep ป่าตัวนี้เนี่ยสามารถเอาได้นะครับ แต่ต้องให้ป่าสี่นะ จังหวะนี้ผมทดสอบ item นะครับ ก็คือ item ป่าเนี่ยมันจะได้ตังค์เท่าเดิมนะ แต่เลเวลเนี่ยมันจะแชร์กันนะครับ เกมที่เล่นเกมนี้ผมไม่ได้เข้าใจเรื่อง item ป่านะ เราก็เลย ทดลองนะครับอ่าจังหวะนี้ยีน่าเหมือนจะอยากเล่นนะ เสียดายเมื่อกี้ถ้าคีล่าสี่เนี่ยผมว่าน่าจะได้ first ยีน่าเลย ตอนนี้เราเคลียร์ offlane เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยหน้าที่ของ offlane นะครับ เคลียร์แล้วก็เติมนะ เกมนี้สบายหน่อยต้นเกมโตโร่มาเล่นกับเรานะ แล้วก็คีล่าเนี่ยมาจบเลนเราด้วยนะครับ อ่าจังหวะนี้ลิเลียดักนะ ไม่รู้ว่าโป๊กโดนสองหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้ถ้าโป๊กโดนสองแล้วเขามาข่วนเนี่ย อาจจะมีหนึ่งศพนะ อ่าตอนนี้ยีน่าก็เริ่มมาเติมแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับ เล่นฟอร์เรนเนี่ยพยายามแปะ ulti ให้โดน อ่าจังหวะนี้ดอกไม่โดนนะ รอให้ยีน่าเป็นเป้านิ่ง อ่ายีน่าเข้าลั่นนะครับ ได้ยีน่าไป ตอนแรกเราจะโฟกัสมังกรนะครับ แต่ไม่มีใครค้ำนะ เราก็เลยมาค้ำให้เพื่อนก่อนนะครับ เราให้ป่าเนี่ยไปตีมังกรนะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราเล่นในป้อมเลยนะ เราไม่มี skill แล้วนะครับ แล้วก็ออกมาได้เลยนะ ตอนนี้ก็ได้มังกรละ แล้วก็เคลียร์เลน แล้วก็ไปรอรับเลนของเราเลย สำหรับเวลาเล่นฟอร์เรนนะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่ได้มังกรเนี่ยเราควรมาเอา dark นะ หรือว่าจังหวะไหนที่เราตามไม่ทันนะครับ เราตามเลนมังกรไม่ทันเนี่ยเราก็สามารถมาลำ หรือไม่ก็อาจจะต้องไปตัด blue ป่าก็ได้นะ เราพยายามอย่าอยู่เลนเฉยๆนะครับ ถ้าเราเคลียร์เสร็จละ แล้วก็ฟอร์เรน patch นี้เนี่ยข้อสำคัญเลยนะ เราควรหาเงินเก่งๆนะครับ ฟอร์เรนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าตัวมันเนี่ยถ้าเลือกมาโอกาสที่จะโดนปั๊มหรือว่าโดนกดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ มันก็จะทำให้เราจนนะครับ เราควรไปฟาร์ม creep ไปแท็ก creep หรือว่าไป gank เพื่อนนะ ให้เงินเราเนี่ยรวยเร็วที่สุดนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้กันก่อนนะ คีล่ามาเติมนะครับ เราก็ลองหยอกยีน่านะ แต่ยีน่าเนี่ยเหมือนจะอยากเล่นนะครับ fight นี้ อ่า จังหวะที่เขาลำเนี่ยเรา ulti สบายเลยนะ เสียดายจังหวะนี้ผมลำพลาดไปจังหวะหนึ่งนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะได้เอเลนดอร์นะครับ แต่ fight นี้ก็คุ้มละ ได้ยีน่ามา kill หนึ่งมา เดี๋ยวเราข้ามมาตอนรับเลนเลยนะครับ เมื่อกี้ในเกมมันไม่มีอะไรนะ ตอนนี้เราก็มาเคลียร์เลนเลย เคลียร์เสร็จแล้วก็เตรียมตัวเติมนะครับ ตอนนี้เลนบนเนี่ย fight กันนัวนะ เราเดินไปไม่ทันอยู่ละ ผมก็เลยตัดสินใจ warp เลย แต่ fight เนี่ยมันจบแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนเรามาเนี่ย ไม่มีใครเหลือแล้วนะ โซโล่นี่ก็แทบจะไม่รอดนะครับ ตอนนี้ก็หาดักนะ ตัวบางๆนะครับ แต่จังหวะนี้เอเลนดอร์ไม่เดินมานะ ตอนนี้เนี่ยมันเป็นสี่นาทีแล้วนะครับ เราจะตายไม่ได้ละ เราก็ต้องรีบไปรับเลนเลย สี่นาทีเนี่ยสำคัญมากนะ ช่วงสี่นาทีเนี่ยเป็นช่วงที่ถ้าตายเราเสียป้อมก็เป็นรูปแบบเกมตามเลยนะ ถ้าได้ kill ก็เป็นรูปแบบเกมนำนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะ เวลาเราเล่นเนี่ยเราควรดูเวลาให้ดีนะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีสัก kill เลย ได้แค่ assist นะครับสำหรับการไปเติมนะ แต่เราก็ไม่ได้จนมากนะครับ เพราะว่าเราวิ่งหา creep ตลอด อ่า จังหวะนี้ยีน่ามา ตัวเราเนี่ยชนะอยู่แล้วนะ ผมก็เลยลองหยอกๆนะครับ พอจังหวะที่เขาชาร์จ ulti เนี่ยเราลำสุดเลยนะ แต่เอเลนดอร์มานะครับ เราพยายามจะแลกแต่มุมไม่มีนะถ้าจังหวะนี้เอเลนดอร์มาโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เรา flick ออกมาเกือบรอดนะ แต่ก็ไม่รอดครับ ตายนาทีที่ห้า fight นี้เนี่ยเราน่าจะเสียป้อมล่างแล้ว มาครับข้ามมาตอนเกิดเลย อย่างที่ผมพูดไปถ้าเราตายแล้วเสียป้อมเนี่ย ก็จะเห็นรูปแบบเกมตามเกมนำได้ชัดเจนนะ อ่าจังหวะนี้เขาหิวป้อมนะครับ เหมือนจะกลับช้าเรามี ulti แล้วก็ใช้ ulti ย่นระยะอาได้เอเลนดอร์ไป ยีน่าเนี่ยไม่น่าสู้เราได้ละสองหนึ่ง อ่าได้มาสอง kill นะครับ ถือว่าสวยเลยจังหวะนี้ แต่ก็เกมตามเยอะนะ ป้อมบนเนี่ยเราไม่ได้นะครับ ป้อมเราเนี่ยโล่งเลย ป้อมเขาก็ยังไม่แตกสักป้อมเลย ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในช่วงเอาป้อมคืนนะครับ เป็นช่วงที่เราต้องหาตังค์ละ สำหรับไอเทมชิ้นที่สองเนี่ย เราจะออกมาเป็นแพลตินัมตลอดนะ เราจะเอาเรื่องลด cooldown แล้วก็เรื่องเกราะด้วยนะครับ ส่วนชิ้นที่สามเนี่ย เราจะออกมาเป็น Nightblade หรือว่าจะออกมาเป็นดาบใหม่เนี่ยอยู่ที่รูปแบบเกมนะ ถ้าเกมมันทรงเนี่ยเราจะออกมาเป็นดาบใหม่นะครับ หรือว่า Diminisher นะ แต่ถ้าเกมมันตามแล้วก็โดนปั๊มบ่อยๆเนี่ยเราก็จะออกมาเป็น Nightblade ก่อนนะครับ เพื่อเอามากันตัวเองไม่ให้เราเนี่ยโดนปั๊มเลนบ่อยเกินไปนะ แต่ก็ต้องโดนอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอาตัวมาแก้เรานะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ก่อน มีไฟนะ ตอนนี้เลือดเราไม่พร้อมนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะเล่นนะ แต่เพื่อนเราเนี่ยเล่นไปแล้วนะครับ เราก็เลยจะหาจังหวะตาม จังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เราหน้าแปะ ulti มากนะ แต่ลิเลียเนี่ยเขาแปลงร่างเป็นร่างหมาป่านะ เรากลัวเขากระโดดหลบ ulti เรานะครับ เราก็เลยไม่ได้ ulti พอ ulti อีกรอบนึงเนี่ยก็ ulti ไม่โดนแล้ว แล้วจังหวะนี้เนี่ยเราจะตีลมเพื่อหนีลูกบอลนะ แต่ก็หลบไม่รอดอยู่ดีนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ้าผมเดินตรงๆเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ มาครับ เดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลย ชิ้นต่อไปเนี่ยเราจะออกเป็น Nightblade นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปถ้าเราโดนกดเนี่ยเราก็จะออกของกันมานะ เกมนี้ก็เป็นรูปแบบเกมตามนะครับ เราก็จะขึ้นของกันมาก่อน แต่ถ้าเป็นรูปแบบเกมนำเนี่ยเราสามารถขึ้นเป็น damage ได้นะ ตอนนี้ก็ต้องรอให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยพลาดนะครับ จังหวะนี้ยีน่าอยู่ล่างนะ เขาชาร์จไปแล้วนะครับ เราจะรอให้เขาเนี่ยใช้ skill หนึ่งก่อนนะ จังหวะนี้ก็รอไปนะครับ แต่ยีน่าเนี่ยเขาไม่ยอม skill หนึ่งนะเสียดาย ถ้ายีน่ายังมี skill หนึ่งเนี่ยเขามีโอกาสหนีได้นะ เราแบบจะเล่นเอาชัวร์เลยนะครับ ก็คือถ้าเขาไม่มี skill หนึ่งละเราลำได้ แล้วก็ถ้า ulti เข้ามาอีกรอบหนึ่งเนี่ยยังไงเราก็ได้ลำนะ ยังไงเมื่อกี้ถ้าเขา skill หนึ่งเนี่ยเราได้ kill แน่นอนนะ ถ้าไม่ flicker หนีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูจังหวะนี้ก่อนนะ จังหวะนี้ตรงกลางเกิดไฟนะ แก๊กดูดนะครับ เราพยายามจะ ขัดให้เพื่อนนะ แต่ลิเลียบังให้นะครับ เราก็เลยต้องมาลำลิเลียแทน จังหวะนี้ได้ลิเลียไป อ่าได้ฮายาไป โอ้จังหวะนี้เสียดายนะครับ ดอกไม่โดนยีน่านะอ่าแต่เอเลนดอร์เหมือนจะมาเล่นต่อนะครับ อ่า fight นี้คุ้มเลยนะ ได้มาสาม kill นะครับ เกมเนี่ยฟื้นเลยนะ ตอนนี้ wave creep ก็ดันละ เราก็น่าจะได้ป้อมคืนบ้างละ แล้วที่สำคัญเลย เราเนี่ยได้มาสาม kill นะครับ เงินแล้วเนี่ย พุ่งกระฉูดเลย ตอนนี้เนี่ยลำหนึ่งหนึ่งเนี่ย ถ้าเราไม่พลาดเนี่ยเราสู้ได้หมดเลยนะ อ่า ตอนนี้ก็ไล่ป้อมล่างไปก่อน เอาทีละป้อมนะครับ มี creep เล็ก creep น้อยก็เอาให้หมดนะ ถ้าในป่ามันยังมี creep นะครับ ฝั่งตรงข้ามกำลังเกิดนะแล้วก็มาเอา creep เล็กต่อ ต่อด้วย buff ฟ้านะครับตอนนี้เอเลนดอร์เนี่ยเกิดแล้วนะ แก๊กมากัน buff ฟ้านะครับเราก็ต้องออกมาก่อนถ้าเราพลาดโดนดึงแล้วก็ดูดเนี่ยเราตายแน่นอนนะ ถ้าเราตายจังหวะนี้เนี่ยเกมก็จะเป็นรูปแบบเกมตามอีกแล้วนะครับเราก็จะเล่นแบบ safe safe เลย ฝั่งตรงข้ามปล่อย dark ล่างอ่ะจังหวะนี้เจอยีน่านะลองเล่นหน่อย อ่าดอกไม่โดนก็ปล่อยไปนะครับ ถ้าดอกโดนก็ค่อยเล่นสุดนะ อ่ายีน่ามาอย่างนี้เอเลนดอร์มาเติมหรือเปล่านะ ปกติยีน่าจะกลัวเรานะครับถ้าเขากล้าเล่นแปลกๆเนี่ยแปลว่าอาจจะมีเพื่อนมาเติมตรงนี้ก็ต้องระวังนะ อ่าตรงกลางมีไฟไหม ไม่มีไฟนะ อ่าเอเลนดอร์ยังไง ถ้าเมื่อกี้เอเลนดอร์อยู่อีกนิดนี้โดนเราแปะ ulti นะ อ่าแล้วตรงกลางมีไฟ โอ้จังหวะนี้เพื่อนเรา fight สวยนะได้มาสอง kill นะครับ แต่ wave ล่างเราเนี่ยตกอยู่นะเราก็ต้องไปทำ wave ก่อนตอนนี้เนี่ยมันไม่น่ามี fight แล้วนะตรงกลางถึงแม้ว่าจะมี fight เนี่ยคนเราก็เยอะกว่านะครับ แต่เลนบนเนี่ยฮายาเตะเนี่ย speed ยับยับเลยนะถ้าอย่างนี้เนี่ยต้องให้เพื่อนไปทำ wave นะเราเนี่ยแยกล่างไปเคลียร์ wave ไม่ได้อยู่ละก็ต้องพึ่งเพื่อนด้วย อาจจะพิมพ์บอกหรือว่าติ๊กนะ ฟินิกกับฮายาเตะเนี่ยก็กินกันไม่ค่อยลงนะครับ ถ้าไม่มีใครตายเนี่ยเลนก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่อ่ะตรงนี้ตรงกลางเหมือนมีไฟหรือเปล่าอ่าลิเลียกระโดดไปแล้วนะเราก็จะ ulti มาเอาลิเลียนะครับอ่ะแต่ลิเลีย flicker เหมือนจะพยายามกันป้อมนะ ได้ลิเลียไปได้คนด้วยนะครับได้ flick คุ้มเลย แต่จังหวะนี้เหมือนเราจะโดนปิดนะอ่ะเพื่อนเราโดนดึงฮายาเตะลำ จังหวะนี้ก็ต้องหนีออกมาก่อนนะครับโหจังหวะนี้พลาดนะเราจะตีลมแล้วก็ชิงออกนะครับแต่ไปตีโดนแก๊กนะอ่ะแล้วจังหวะนี้ออกไม่ได้ก็ต้องเล่นสุดนะแต่ดูจาก fight เนี่ยเหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่า อ่าจังหวะนี้คีร่าสวยนะได้แก๊กมาโตโร่มาตัดฮายาเตะ แล้วคีร่าเนี่ยเหมือนจะตามมาต่อนะครับโอ้โหคุ้มเลยได้มาห้าตัวเลย fight นี้ เสียไปสามได้ห้าคุ้มนะ ได้ป้อมด้วยนะครับมาครับเดี๋ยวเราข้ามมาตอนเกิดเลยเมื่อกี้เหมือนเพื่อนเราจะหิวนะ ตายไปสองนะครับ ตอนนี้เราเกิดแล้วก็มาได้ทำ wave ก่อน wave ตกเราก็ต้องเคลียร์ wave ก่อนนะ ระหว่างนี้ก็เคลียร์ creep ป่าไปด้วยนะครับรีบหาการเงินนะ จะได้มีเงินสับเกิดซื้อดาบแดงนะครับฟอร์เรนเนี่ยถ้ามีดาบแดงจะโหดมากนะ แต่ patch นี้เนี่ยผมออกดาบแดงไม่ค่อยทันนะครับตอน dark เกิด เพราะว่าส่วนมากแล้วเราจะโดนปั๊มเลนนะอ่าจังหวะนี้ฮายายังไงโหแปะโดนนะครับ เราออกไม่ได้แล้วนะก็ต้องใส่สุดนะครับ อ่าลาได้ฮายาด้วยเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราออกเนี่ยยังไงก็โดนฮายาไคฟรีๆนะครับผมก็เลยแลกเลยวัดใจไปเลยนะครับถ้าตายก็ตายนะ ถ้าลำได้ก็รอดแค่นี้แหละ อ่าตอนนี้เนี่ยฝั่งตรงข้ามไล่ dark ไปแล้วนะครับเลนบนเนี่ยฝั่งตรงข้ามโผล่สองนะตรงกลางคนเราเยอะกว่านะครับเราจะรีบไปเติมตรงกลาง แต่เลนบนเนี่ยฝั่งตรงข้ามเคลียร์แล้วนะตรงกลางเนี่ย fight มันเหมือนจะจบแล้วนะครับผมก็เลยลังเลอยู่ว่าจะมาเคลียร์บนหรือว่าตรงกลางก่อนแต่เลนบนเนี่ยเป็นมันม่วงนะเราไม่อยากปล่อยไว้นานนะครับถ้าเราไป fight ตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะเราก็เลยมาเคลียร์ก่อนนะครับเพื่อความสบายใจ อ่าตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่ให้เรามังกรนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราเอามังกรอยู่เราก็ไปเน้น fight ก่อนนะ จังหวะนี้ก็แปะลำมั่วๆเลยนะครับ อ่าออกมาเล่นต่อนะ อ่า flicker ดอกสวยเลยจังหวะนี้ ได้มาสองคนนะครับ แล้วก็ fight มันเนี่ยเหมือนจะจบละเราก็กลับไปเคลียร์ wave เหมือนเดิมเลย ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า wave ล่างเราเนี่ยเริ่มตกแล้วนะ เราต้องพึ่งเพื่อนทำ wave ด้วยนะครับ สำคัญเลยเวลาเล่นเนี่ยอย่าลืมทำ wave กัน แล้วก็อย่า fight จนไม่ได้ดูเพื่อนนะ ตอนนี้ใน minimap เนี่ยตรงกลางไม่น่าได้อะไรแล้วนะครับ เราเคลียร์ wave เสร็จเนี่ยเราก็จะไปทำอย่างอื่นเลยนะ มันขึ้นไม่ได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็ใกล้จะเกิดละ แล้วก็ skill เนี่ยเขาเคลียร์ wave แป๊บเดียวนะ ผมก็เลยตัดสินใจมาฟาร์ม creep เล็กต่อเลยนะครับ แล้วก็รอคีล่าเนี่ยทำ wave ล่างไปด้วย พอคีล่าทำ wave ล่างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำ wave บนอีกหนึ่ง wave แล้วก็อาจจะต้องไปเติมเพื่อนนะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนเล่นกันไปก่อน แต่ถ้าเพื่อนบวกจังหวะนี้เนี่ยเราไปไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ภาวนาให้เพื่อนไม่บวกนะ คนน้อยกว่านะครับ แต่เพื่อนเหมือนจะเล่นนะจังหวะนี้ สังเกตดูตรง minimap นะครับ เพื่อนเราเนี่ย fight รัวๆเลย แต่เราเนี่ยไม่ได้สนใจนะ เพราะว่าเราเนี่ยไปไม่ทัน fight อยู่แล้วนะ อ่า แล้วจังหวะนี้เพื่อนเราตายสี่ตัวเลยแล้ว Dark จะเกิดด้วยนะสำคัญมากเลยจังหวะนี้ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดไม่เต็มนะครับ เราก็จะลองมาหาตัวหลุดบ้างนะ อ่า จังหวะนี้แก๊ก โอ้โหแปะ ulti ไม่โดนด้วย จังหวะนี้ผมเหมือนจะตายหรือเปล่า อ่า ได้แก๊กมานะครับ ก็ต้องออกมาฮายาเตะ dash มา แลกสุดนะจังหวะนี้ ได้ฮายาเตะไป โอ้โห เอเลนดอร์มาปิดอีกจังหวะนี้ผมก็ตัดสินใจแลกเลยครับ หนีก็ตาย โหย ได้มาสาม kill นะจากเกมจะเสียกลายเป็นได้นะ จังหวะนี้ก็แบบหล่อเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยแค่แปะ ulti ไม่โดนเนี่ยใจผมก็เสียแล้วนะ แล้วยังโดนฮายาเตะ กระโดดเข้ามาตีอีกนะ เมื่อกี้ถ้าฮายาเตะใจเย็นไม่ skill สองเข้ามาเนี่ยเราน่าจะตายนะครับ แล้วก็เอเลนดอร์เนี่ย พยายามจะเอาสุดนะ แต่นั่นแหละครับ ภาษีของ Florentino นะ แล้วก็เป็นดาบแดงด้วยนะครับ เราแทง สองสาม ทีเนี่ยเอเลนดอร์ก็ตายแล้วนะ ขอแค่ดอกโดนนะครับ ตอนนี้คนเราเยอะกว่า แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดไม่ทัน Dark นะ เรามีโอกาสโซนคลองก่อนนะครับ จังหวะนี้ Dark จะเกิดนะ แต่ผมลังเลนะครับ ว่าจะเคลียร์ล่างดีหรือเปล่า แต่ wave ล่างเราดันสูงนะ จังหวะนี้เราก็พยายามไม่ให้ ยีน่าเนี่ยมาเคลียร์นะครับ อ่าบูเกิดก็มาเอาบูหน่อยละกันนะครับ อ่าแก๊กยังไง ถ้าแก๊กเดินมาอีกนิดนึงผมแปะเลยนะ อ่าแล้วจังหวะนี้ยีน่า skill หนึ่งไปแล้ว อย่างที่บอกถ้ายีน่าไม่มี skill หนึ่งก็คือโดนเราลำฟรีนะ ตอนนี้ตรง Dark เพื่อนเราเล่นกันนะครับ ก็ ไปเติมเพื่อนให้เร็วที่สุด อ่าลิเลียมา อ่าเรียบร้อยครับ ได้ลิเลียไปอีกหนึ่ง kill นะ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยกำลังเล่นกับแก๊กอยู่นะครับ เราก็มาโฟกัสเอเลนดอร์เลย ตอนนี้รอผีเสื้อหมดก่อนนะ ผีเสื้อหมดก็ลองเล่นนะครับ โอ้โห จังหวะนี้เราดอกเร็วไปหน่อย อเลนดอร์รอดไปได้นะแต่น่าจะจบได้หรือเปล่านะครับคนเราสามคนได้ dark ด้วยแล้วก็ เราเนี่ยมีตังค์ซื้อเกิดด้วย ตอนนี้เราแค่กันไม่ให้เอเลนดอร์เนี่ยเข้ามาเคลียร์ creep นะ ยืนสูงๆไปเลยนะครับ ไม่ให้เอเลนดอร์กล้าที่จะเข้ามาเคลียร์ creep ง่ายๆอ่าแต่จังหวะนี้แค่ฟีนิกซ์เนี่ยเอเลนดอร์ก็ไม่ไหวแล้วนะ ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามตายหมดนะครับเราน่าจะจบได้นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะสำหรับแนวทางการเล่นฟอร์เรนเจออเลนดอร์แล้วก็ฮายาเตะนะครับเกมนี้เนี่ยเราโดนปั๊มในช่วงต้นเกมนะแต่ก็ไม่ได้ตายเยอะนะครับเกมมันเลยไม่ได้ไหลถึงแม้ว่าจะเป็นในรูปแบบเกมตามสกอร์เกมนี้ก็ สิบสาม สาม เจ็ด นะครับถือว่าเป็นสกอร์ที่สวยนะนานๆสกอร์ฟอร์เรนผมจะสวยแบบนี้สักเกมหนึ่งนะอ่าก็จบไปแล้วนะสำหรับวิธีการเล่นฟอร์เรนนะครับหลักๆเนี่ยเวลาเราเล่นฟอร์เรนเนี่ยแล้วเจอตัวปั๊มบ่อยๆเนี่ยเราพยายามอย่าตายเยอะช่วงต้นเกมนะถ้าเราไม่ตายเยอะแล้วเนี่ยฝั่งตรงข้ามมา gank เราเนี่ยเขาก็ไม่ได้ kill นะครับเราก็ต้องอาศัยเพื่อนในการช่วยดึงเกมขึ้นมานะเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันเลือกมาให้โดนกดนะครับพอเข้ากลางเกมเนี่ยถ้าเรายื้อได้เนี่ยเราอาจจะต้องพยายามหาเงินจาก creep เล็ก creep ป่าบ้างนะครับเพื่อให้การเงินเราเนี่ยเท่ากับ offlane เขานะพอเรายื้อได้เนี่ยเราก็ไปวัดช่วง late game นะครับยังไงฟอร์เรนเนี่ยถ้ามันได้แปะ ulti แล้วลำเนี่ยยังไงเราก็ไหวกับฮายาเตะหรือว่าเอเลนดอร์นะขอแค่ ulti ไม่พลาดนะครับก็จบไปแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ